จะหาอะไรจากชีวิตหนอ จะใช้ชีวิตให้สุขพอเพียง จะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไร ให้เจ้าเข้าใจกันนะ
บ่าวลี่ไฟเตอร์ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ทุ่งนายามเย็นนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นเหงื่อเขียดครับผม ลองเบิ่งครับ ซ้ำหมายเก่านะครับ เห็นเขียดกัดดีครับ เขียดโม่ครับผม มาเบิ่งที่ทางแล้วก็เลือกหมายไปก่อนครับ เหงื่อเขียดบ่หล่อนง่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเสียบไปเลยนะครับผม แล้วก็สิไปจัดแจงหม่องอยู่กับพ่อครับ มาครับพ่อ คือเก่าครับผม เสียงนกฮ้อง เสียงปลาสวบนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ นี่เด้อครับ เหงื่อเขียดเฮาสิใส่ลักษณะนี้เด้อครับ เขียวข้างครับ ลอยๆ มันสวบครับ ส่วนมากก็เป็นมีแต่ปลาค่อครับ ซะส่วนมาก ซะส่วนมาก อ่ะ ใส่เบ็ดก่อนครับ ถ้าพอว่าหลังแรกมีงานแล้วครับ ย่างกลับมาครับ ใส่เบ็ดก็แล้ว ไปยังครับ ออกบ่ โอ้ พันกว่าเขาเลยเนาะครับเนาะ โอ้ เห็นตัวปลาแล้วครับ ไปจนหมือ แม่นบ่ ปลาค่อหัวแหลมต้องไปจนครับผม แต่ว่าพันกว่าหญ้าเลยครับ นี่เห็นตัวหัวปลาครับ เห็นอยู่นี่ใส่นี่เลยบ่ครับ
แม่น
ตัวงามเลยบุตร ต้องแขนดีครับ โอ้โห ตัวคือควงไหม ของนี่ก็งามเลยก็ขัดไป โอ้โห ไปจนครับ ลายงามใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวแหกน้ำเลยกัน อย่าหลุดดิ เลิกไปเลย แต้มแรกมาแล้วครับคุณพ่อครับ แรกมาแล้วครับคุณพ่อครับ นี่ โอ้โห สวยงามครับ ผมมาถ่ายมันครับ งามเฮีย นี่ครับ ลายงามครับ ครับ ไปจน ไปจน นี่ครับผม สวยงามครับผม อ่ะ เก็บกันครับ แต้มสองครับ หลังติดกันมาเลยครับ เห็นแต่ปากครับ โอ้ ตัวสวยครับ โอ้โห สวยๆ ครับ มันๆๆๆ ครับ นี่ครับผม พวกเข้าไปครับ ผม โอเค แต้มสองครับ
หน้าไป
คือบ่ดินแล้วครับ มันถือบ่ดินแล้วครับ
โอ้ มันขวางงากันนะ มันเห็นปลาตัวร้ายสิหลุดเลย
เลิกเลยติ กับที่พักกัน สิสุมไฟอะไรกันอยู่นี่ ก็เลยใส่เบ็ดไว้ แต่ว่าเบ็ดบ่เห็นละบาดนี้ครับผม บ่เห็นอีหลีเลยเด้อพ่อ ฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งกับผมเนี่ย มันเป็นดินอ่อน ก็เลยเสียบอาจสิหลวมแดง แต่ว่าเที่ยวนี้มั่นใจเด้อ ใส่หม่องนี้ครับผม บ่มีพลาด บ่หลงแน่นอน บ่หลงคือเที่ยว โอ้ย เที่ยวหันแหม หาเบ็ดกันบ่พ้อ ลงน้ำ เดี๋ยวสิให้พ่อมาจับให้ครับ กดลงครับ
กดเลย
นี่ครับ นี่เขียดเนาะครับเนาะ พ่อซูมเข้ามาเบิ่ง นี่เขียด นี่ ตัวที่ผมใส่เนาะครับ นี่ครับตัวนี้ แต่ว่าเบ็ดน่ะอยู่ไสหั่นบาดนี้ ลักษณะมันต้องนี่ครับเขียดครับ
บ่ติดเอ็นบ่เสียบเขียด
นี่ครับ ตัวเขียดครับ สวบร้อยครับ เป็นเหงื่อร้อยสวบนะครับเนาะ แต่ว่า มันตัดขวางอยู่ข้างล่างบ่วะ
ไปหญ้าหลายปานนี้ก็บ่แน่ไปไกลดอก
มันเป็นหน้านี่
พุ่นพุ่นพุ่นลี่
เอ้ย
พุ่นยั่วๆ อยู่พุ่น
โอ้ พุ่นครับ พุ่นครับ
มันคันเบ็ด
คันเบ็ดครับ <laughs> เขียดจะว่านี่ อ้าว ได้การละว่านี่ ปล่อยอยู่หั่นเลยครับ อ้าว เที่ยวนี้บ่ฟ้าว เที่ยวนี้บ่ฟ้าว บ่ขายหน้าคือเที่ยวหั่นครับ โอ้ เอวครับ เอว นี่ครับ เบ็ดครับ
ขั้นขวาเขาอย่างดี
เอ้ย อ้าว ไม่ฟาวครับเที่ยวนี้ บ่ได้แต่อยากอายคือเที่ยวหั่นครับ
จับตัวปลาบ่ครับ
บ่ครับ บ่เขาครับ ปึ๊ดโถ่ ปลาดุกไง ปลาดุกไงเขาแขนครับ
ลากๆ ขึ้นมาทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวกำลังเบิ่งเบ็ด โอ้ ติดมือให้ ผมจับรวดบ่
เอาแก่ๆ ขึ้นมาตีนนี่ก่อน ตีนฟัง ให้มันข้างดินก่อน
จับขึ้นไปครับ โอ้โห
รัสเซีย
รัสเซียครับ เอาเบ็ดผมถอนเลยครับ นี่ครับ
มันหัวรัสเซียน้อยๆ เนาะ หัวไปแปะเนาะ
ถูกครับ
หัวไปเป๋มันลูกรัสเซีย
นี่ครับ เบิ่งมือครับ เอาเบ็ดผมถอนเลยครับ อื้อ น่วงครับ มาแล้วครับ นะครับ ตัวปลาครับ โอ้ย เกือบพอไม่เห็นครับ ผมกับตาพอดีครับ อ่ะครับ เก็บปลานะครับ เดี๋ยวถ่าเบิ่งกันรอบต่อไปอีกสองรอบนะครับ ก็ปกติมันก็บ่ค่อยกินเขียดเนาะพ่อเนาะ เออครับ เดี๋ยวนี้ก็ฮู้แล้วว่าตำแหน่งใดน่าสิเป็นหม่องใดมีปลานะครับ เดี๋ยวสิ รอบนี้บ่ถืกสิย้ายเบ็ดนะครับ ติดตามกันครับ หลังแรกสบายดี
อยู่ปกติ
ได้ยินปลาสวบอยู่ทางพี้นะครับ ก็เลย ช่วงนี้ปลากำลังกินครับ ครับ จังบ่เดิกไปนำครับ ฮะ หมอนี่บ่สวบ โอ้ นี่แหละครับ ไปยังครับ อุ้ย ไม่น้อยนะครับเนี่ย สวยงามเลยครับเนี่ย ปลาช่อน ปลา โอ้ ได้การ ได้การ มัน จุ๊บ โอเค ตัวกำลังงาม โอเคครับผม แต้มแรกของยามรอบแรกครับ ตอนนั้นใส่เบ็ดแล้วย่างกลับมาถืกบักหลายตัวนะครับ แม่เขียดทำงานครับผม โอเคครับผม เป็นไงครับ เห็นบ่ครับเนี่ย นี่ครับ เห็นบ่ครับ ผมก็ว่าสิมันเหยื่อตายแล้ว ไปปลาค่อถืกเบ็ดครับ มันสิหลุดได้พูด ให้พ่อเอาขึ้นก่อนครับ ว่ามันเหยื่อตายครับ ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อ มันหลุดบ่ดิ้นกับบ่เจ้า โอ้ย โอ้ย สิดิ้นตอนสิหลุด อ้าย พอได้ป่นครับผม มา ซื้อเขียดมา 100 ตอนนี้ก็สิได้ค่าเขียดขึ้นแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับ แต้มสองของรอบนี้ครับ โอ้ ดึงข้างมาใหม่นะครับ หาเบ็ดบ่พ้อ โอ้โห เป็นตัว เปลี่ยน เปลี่ยน ใกล้สิหมดเลยครับ เบ็ดมันมีอาการ ใกล้สิหมดเลย เดี๋ยวจับดูก่อนนะครับ ดึง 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 เปลี่ยน ดึงมาทางนี้ โอ้ นี่ครับตัวปลาครับ มันตาย เขียดมันคาปากเลย โอ้ เต็มปากเลยครับ ตายแล้วมั้งครับเนี่ย แข็งครับ ตายแล้วครับ โอ้ โอเคครับผม มันก็ตายครับ เก็บครับ ไปครับ เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อรอบสุดท้ายครับ ลมมาครับ คือจั่งฝนสิตกนี่ครับ ห้องก็ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครับ อยู่บ่ดึกครับ แต่ละมื้อนี่คือสองรอบได้ พอเอาไปเฮ็ดกินกะพาพ่อกลับครับ เพราะว่ายังมีเวลาพักผ่อนหลาย เพราะว่าเช้ามาก็ไปเฮ็ดงานอีกคือเก่านะครับ อ่ะ ลุ้นนำกันครับ จะกลับอยู่แล้วครับ ลมมาครับ นึกว่าจะไม่กินซะแล้ว ครับ เห็นตัวปะครับ ตัวงามเลยครับ ปลาค่อครับ อุ้ย ใสๆ 3 เทื่อ 3 เทื่อ ติดครับผม อู้ย กัวปาก กัวปาก ค่อยๆ มา ค่อยๆ มา ฟิบ นี่ มันๆ ครับผม รอบสุดท้าย โอ้ 2 โลได้เด้อนี่ บ่หลุด 2 โลครับ ใช่ครับพ่อ เดี๋ยวย้ายไปไกลๆ นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ กลับก่อนครับผม มื้อเช้ามาเก็บกู้ มายามมาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้เอาไปพอกินครับ ยามสองเที่ยว 3 ทุ่มครับ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 15 นาที เดี๋ยวมาเบิ่งครับ สองรอบเลยครับ อุ้ย พอดีตัวนี้แม่ พอดีปนครับ เขียดครับผม กับหมด แต่ว่าพอกินนะครับ น่าสิอยู่ประมาณ โอ้โห มาแบบสวยเลยครับผม มากู้เบ็ดเก็บเบ็ดครับผม สองกุน โอ้ย เขียดครับ เอา ฟ้าวเก็บก่อนครับ สวยให้แล้วครับตอนนี้ โอ้ แต้มแรกครับ หลังสามครับ โอ้ย มาสาครับผม ฟ้าวไปแผ่ตากแดดครับผม หลังที่ห้าครับ มีอาการครับ ช่อนลูกไข่ครับผม มาสวยก็ยังอยู่อยู่ครับ ไข่อยู่ครับ โอ้ย โอ้ย เกือบบ่อยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ชุบ พอได้ปนครับนี่ครับ พอได้ปนของแท้ครับ ครับ ฟังผมเลยครับ ร้อนไหมครับ โอเค พอได้ปนครับ เทกะ ปนกันครับ ที่สามมาแล้วครับ เกือบจะครึ่งทางครับ น่าจะมาช้าครับ <laughs> พ่อบอกตายขอรอครับ เอาไหมพ่อ โอ้ ตัวพอดีงามครับ ฟ้าวไปเอือบครับ กำลังสวยครับ แต้มสามครับ ตัวปลามีตัวงามๆ พอดีเนาะ ปลายังอ่อนนะ ไว้เกือบสิกลาง มาเบิ่งหลังนี้ครับ เพราะว่าบ่ร้อนกะตายครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เบ็ดโหนมลง อู้อู้ ร่อนกระต่ายครับ โอ้ย อ่อนแนวนี้เรียบแล้วครับพูด โอ้ ติงติง มีปลาครับ มีปลา โอ้โห นึกว่าไซส์ใหญ่นะครับ <laughs> ใส่ป่นครับผม ใส่ป่น หมาน หมาน หมานครับ แต้มสี่แล้ว ว้าย มาสวยก็ยังมีปลาอยู่ตัวนี่ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นแต้มห้ากันครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ นั่น เบ็ดต่ำลงเนาะครับเนาะ มีแต้มมีตัวบ่ครับพี่น้อง โอ้ย มันสู่จนมุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วครับ โอ้ย นั่นๆ ตัวปลาพูดขึ้นนะ เห็นแล้วขาวๆ นะครับ ของอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นแต่หัวครับ โอ้ ตัวงามซ้ำเด้พ่อ เบิ่งสิหลุด ตัวงามพร้อมครับ โอ้ย ผมมาสวยครับ กับพ่อครับ เมื่อยกันคือจังแจ้งแหละครับเนาะ ลงเว้นก็เฮ็ดงาน เมื่อคืนก็อุตส่าห์กลับเร็วแล้ว โอ้ย ตากแห้งทันบ่ล่ะครับ ปื๊ดโถ 6-7 ขีดพู้นละครับ ตัวใหญ่แฮงครับ ทันอยู่บ่เนาะพ่อเนาะ
ทันอยู่ ทันเนาะ
แพทอดได้อยู่เนี่ย
ได้
โอ้ โอเค โอเค โอ้ แต้มที่ห้าครับ ลุ้นกันต่อครับ แต้มที่หกมาแล้วครับ พ่อไม่ต้องซูมนะ ดูแบบภาพกว้าง โอ้ย โอ้ย ว่ามันตัวใหญ่สวบครับพูด
ขยัน
ใหญ่ครับ ใหญ่แน่เนาะ
ขยันคันเบ็ดบ่โกงเด้อ
เออ คันเบ็ดบ่โกง
งามอยู่
โอ้ แต้มที่หกครับผม ดีครับ ยังไม่หลุดครับ เขียดไงครับ เต็มท้องเลย โอเคครับผม แต้มหกมาแล้วครับ ลักษณะตายครับผม โอ้ย ตายครับผม แต้มที่หกครับ ใส่ถุงเลยครับพ่อ ตัวปลาค่อมีตัวกำลังงามครับ หกแต้มแล้วครับ แดดออกครับผม แล้วสิตากแห้งได้เนาะครับเนาะ มาสวยครับ พี่น้องครับ นวบนวบนวบอยู่พุ่นครับ อื้อ ได้ยินเสียงคนก็บ่จักครับ ได้ยินเสียงคนก็บ่จักครับ ปลาช่อนครับผม ปลาช่อน ของงาใหม่อยู่ครับ โอ้ ตัวงามอยู่เด้อครับ เป็นจังไดล่ะ ของงาใหม่อยู่บัดนี้ เพิ่นมาพันดีดีบัด ว่า ฮอดบ่ หักงาใหม่ อึ๊บ โอเค โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ว้าย ตัวงามสุดของเช้านี้เลยครับ ไอ้ยา โอ้โห ติดปากนี่ครับ เกือบหลุดครับ สวยงามของเช้านี้เลยนะครับ ได้การ ได้การอยู่ครับ ไม้เขามาง่ายกะสิ อาจสิเขามาก็พออีกจักรอบหนึ่งอยู่ ยินเขียดอยู่เนาะ ยามจะเถื่อต้องเถื่อละกลับคือเก่าแต่ว่ามาเร็วเดียว แต้มที่7แต้มที่7ครับ มาทานครับ หนึ่งกระตัวครับ เรียบร้อยครับได้ประมาณ7ตัวนะครับ ร่วมกับของเมื่อคืนเรานะเฮานาที่ได้เกือบประมาณ3 โลนะครับกับคุ้มครับ เนื้อเขียดที่เราหามาใส่ครับผม อ่ะฝากติดตามคลิปต่อไป นำกันครับ ไฟเตอร์
ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี กินเหล้าสีเหล้าขาวบ่าวอีสาน เป็นไอดอลรุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้เรียนรู้ จะหาอะไรจากชีวิตน้องแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอ แค่ใช้ชีวิตแบบบ่าวดีกรี ก็อยู่แบบสุขกายสบายดี ชีวิตที่พอเพียง